โอมชานติ วันนี้วันที่ 15 เดือนมิถุนายน ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้เป็นสภาพของการเกษียณสำหรับลูกๆทั้งหลาย เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นให้จดจำพ่อและก็บ้าน จงกลับมาบริสุทธิ์แล้วจบสิ้นบัญชีของลูกทั้งหมด คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ ความกดกลั้นอะไรเล่าที่พ่อนั้นได้ให้กับลูกๆ ความอดกลั้นอะไรที่พ่อได้ให้กับลูกๆ คำตอบลูกๆ จะมีอุปสรรคที่หลากหลายมากมายในไฟบูชายัญแห่งความรู้ของลูด้านี้ อย่างไรก็ตามลูกจะต้องมีความอดกลั้น เมื่ออิทธิพลของลูกได้กระจายออกไปผู้คนนับจำนวนไม่ถ้วนจะมา แล้วพวกเขาทุกคนจะโค้งศีรษะอยู่เบื้องหน้าลูก สายใยของผู้ที่อยู่ในบ่วงพันธะต่อมาก็จะหมดไป ลูกจดจำพ่อได้มากเท่าไหร่สายใยหรือพันธะก็จะขาดออกไปมากตามนั้น แล้วลูกก็จะมาเป็นผู้พิชิตการกระทำที่เป็นบาปได้ นี่คือเทคนิคที่บาบาได้ให้กับเราไว้สำหรับอนาคต ผู้คนนั้นจะโค้งศีรษะให้กับเรา สาระของคุณธรรมในวันนี้จงมาเป็นนักธุรกิจที่ฉลาด จบสิ้นบัญชีเก่าๆทั้งหมดและเริ่มบัญชีใหม่ของความสุข ให้จบสิ้นบัญชีเก่าๆทั้งหมดและเริ่มบัญชีใหม่ๆของความสุข ให้อยู่ในการจดจำแล้วตัดพันธะของบาปทั้งหลาย จงอยู่อย่างอดกลั้นแล้วอย่าได้เร่งรีบ จุดที่สองในขณะที่กำลังเตรียมอาหารอยู่ที่บ้านและแสดงทุกๆการกระทำให้อยู่ในการจดจำของพ่อ เติมอาภรณ์ของลูกด้วยอัญมณีแห่งความรู้อันไม่เสื่อมสลายของพ่อ แล้วให้บริจาคมันกับคนอื่นๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นจงเป็นนายผู้สร้างและเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวางให้ดูเกมของมายาเช่นความบันเทิง 3. ขอให้ลูกนั้นเป็นนายผู้สร้างและเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวางให้ดูเกมต่างๆของมาดาเช่นความบันเทิง ไม่ว่าสีสันมากมายของมายาจะแสดงให้กับลูกเท่าไหร่ให้เฝ้าดูเกมของมายาด้วยสำนึกรู้นี้ว่าฉันคือเจ้าของมายา มายาคือสิ่งสร้างแล้วฉันก็คือนายผู้สร้าง อย่าได้ พ่ายแพ้ในเกม จงเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางแล้วก็ดูเกม เช่นความบันเทิงแล้วลูกนั้นต่อมาจะรับอันดับหนึ่งได้ สำหรับดวงญาณเช่นนั้นปัญหาต่างๆจากมายาจะไม่เป็นเหมือนกับปัญหาจะไม่มีคำถามใดๆ จงเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางตลอดเวลาแล้วคงอย่างรู้สึกตัวถึงการเป็นเพื่อนของพ่อตลอดเวลาแล้วลูกก็จะกลับมาชนะ คติพจน์ในวันนี้จงทำจิตใจของลูกให้เยือกเย็นสติปัญญาของลูกให้เต็มไปด้วยความเมตตาและปากของลูกให้อ่อนหวานซ้ำจงทำจิตใจของลูกให้เยือกเย็นสติปัญญาของลูกนั้นให้เต็มไปด้วยความเมตตาและปากของลูกให้อ่อนหวานอัจฉะโอมชานติ